สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับแต่วันนี้ผม จะมารีวิวนะครับเพราะว่า งานทำเครื่อง ทั้งหมดก็ประมาณ สามสี่ คันนะครับ วันนี้ วันนี้ใช้งานช่างบุญหออย่างหนัก ไม่ช่วยก็ต้องช่วยแล้วครับวันนี้ แต่ก็โชคดีนะครับวันนี้มีช่าง มีหลานนะครับมาจากอำเภอบ้านกรวดไม่มาไม่ได้ครับ ผมต้องไป ไปลากไปดึงมานะครับ งานเครื่องไว้ใจเขาครับผม ช่างตูมครับช่างตูมแพลตินัม ส่วนกระผมนะครับวันนี้ ต้องลุยรถคุณตานะครับ คุณตาบอกว่าเอาให้เนียบ คุณตาว่าอย่างนั้น โยยเนียบเลยนะตา อ่าครับผมยอดครับคุณตา วันนี้ลุยไทเกอร์นะครับ ได้เครื่องมาใหม่เจ้าของไทเกอร์ ได้ดูผ่าน YouTube ทำให้แล้วนะครับวันนี้ทำให้แล้ว เพราะว่าเจ้าของรถโทรมาติดตามบ่อยมาก วันนี้ ลงมือพรุ่งนี้อาจได้ได้ขับนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณนะครับที่รับชม